เพิ่งจะผ่านพ้นช่วงเทศกาลสงกรานต์ไปหยกๆนะคะ บรรดาหนุ่มสาวชาว AF อย่างนัทต้น ออฟนิมพัชชาก็ขออาสา เป็นตัวแทนเพื่อนๆ มาสวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ พี่ๆชาว True Insight นะคะ ก่อนที่จะตระเวนเดินสายไปตามสื่อต่างๆนะคะ ทั้งดาวกระจาย โต๊ะข่าวบันเทิง สีสันบันเทิง Nine Entertain เพื่อฝากฝังน้องๆ AF รุ่นต่อไปนะคะ เพราะอีกไม่กี่อึดใจนี้การออดิชั่นสด ปฏิบัติการล่าฝัน True Academy Fantasia ซีซั่นที่
Fantasia
6 นะคะ ที่ภูเก็ตก็จะเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ
พิธีกรแล้วก็เครื่องประดับนะคะจาก
ได้ชมแน่นอนและพบกับรายการสีสันบันเทิงสดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้บ่าย
เราก็จะมาขอฝากรุ่นน้อง AF6 ที่กำลังจะมาถึงไว้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับผมถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะเปิดรับสมัคร AF6 กันแล้วนะครับ มี 2 ช่องทางเหมือนเดิม รู้สึกข้ามหน้าข้ามตาไปไหมถือเองเลยดีกว่าอ่ะมี 2 ช่องทางเหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือออนไลน์ออดิชั่นนะครับผมส่งคลิปกันเข้ามานะครับ วันตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 เมษายนนะครับ แล้วก็สมัครได้ด้วยตนเองเหมือนพวกเรา นะฮะเริ่มตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 19 เมษายนนี้นะครับภาคใต้เริ่มที่ภาคใต้ก่อนเลยนะครับ
แล้วก็ต่อจากนั้นนะครับก็เป็นวันที่ 25 26 นะครับ นั่นคือที่จังหวัดเชียงใหม่ภาคเหนือนั่นเองนะครับครับผมที่ ปางสวนแก้วครับโลตัสนะครับก็เจอเราสองคนด้วยเราจะไปนะครับ เจอได้ออฟหนิมครับ
วันที่ 2-3 พฤษภาค่ะ ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ภาคอีสานนะคะ ก็ไปสมัครกันได้ แล้วก็วันที่ 6-10 ค่ะที่ House RCA กรุงเทพค่ะ ก็ ใครที่อยู่กรุงเทพนะคะ ก็มาสมัครกันได้เลยนะคะ
ถ้าเกิดใครไม่มั่นใจก็ไปสมัครทุกภาคเลยก็ได้ไม่มีใครว่า
ค่ะ
การเตรียมตัวนะฮะไม่ต้องอะไรมากสิริออนจ๋า
จ้า
เตรียมกายให้พร้อม เตรียมใจให้พร้อม เตรียมเพลงมาร้องให้เยอะที่สุดแค่นี้ลุยได้เลยครับ รับประกัน
เอาเป็นว่า วันมาสมัครก็แต่งตัวให้สวยหล่อแล้วกัน
กินอิ่มนอนหลับค่ะ <laughs> คืออันนี้จริงๆ คือถ้าสมมุติว่า บางทีถ้าเราไปโฟกัสกับมันจนตื่นเต้นจนแบบในที่สุดพอไปยืนอยู่ตรงนั้น ใช่ แล้วก็จะเป็นตัวเกรงจริง ๆ อาจจะแบบว่าทำให้ตื่นเต้นเกินไปค่ะ พยายามจะชิลๆสบายๆ ซ้อมมาให้เต็มที่แล้วก็ทำให้ดีที่สุด
ก็คงขอแนะนำว่าเป็นตัวเองให้มากที่สุดนะครับ แต่ว่าเคล็ดลับเพื่อลดความตื่นเต้นนิดนึงก็คือเตรียมเพลงไว้หลาย ๆ รูปแบบ เพราะบางทีคณะกรรมการอาจจะอยากได้ยินเราร้องเพลงสไตล์นั้นสไตล์นี้ ถึงแม้เราจะไม่ถนัดก็เตรียมไว้ก่อนก็ได้อะไรเงี้ยนะครับ มันจะได้แบบไม่ตื่นเต้นไม่ไปเหวอเวลาเขาขอมาอะไร
เราต้องไปออดิชั่น2ครั้งใช่ไหมครับ ถ้าเกิดใครที่มีโอกาสอย่างเงี้ยก็เอาเป็นว่าให้สวยหล่อไว้แล้วกันแต่เราต้องมีการพัฒนาครับ
ใครมีของดีนะคะแล้วก็มีฝันนี่เป็นโอกาสอีกครั้งแล้วนะคะกับการโชว์ความสามารถ ซึ่งบรรยากาศการออดิชั่นสดที่ภูเก็ตเนี่ยจะดุเด็ดเผ็ดมันแค่ไหนเนี่ยไม่ต้องห่วง เราเตรียมส่งทีมไปเก็บภาพมาฝากทุกช่วงข่าวแน่นอน
ครับ สวัสดีปีใหม่แฟนๆรายการ